หนึ่ง
สวัสดีครับทำอะไรเหรอ
ทำโคโคนัท
ครับผมเอาตักตักตัก
สวัสดีค่ะด้วย
ไหนยกให้แม่ดูหน่อยนั่น
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห น้ำมันไปไหนหมดอ่ะ
ดูเอาที่ทำโคโค่คำนี้ดูเอาให้ ผู้พล
อ๋อให้พ่อพลกินแล้วน้ำให้พ่อพลกินแล้ว
ใช่
เนื้อมะพร้าวขูดให้แม่หนิงกิน
ใช่มีเยอะๆมีน้ำตรงนู้น
ครับผมพลพี่น้อง
ใช่กำลังเอาน้ำอยู่ตรงนู้น ดู
กำลังพาบักพร้าว
ใช่ดู
ครับพ่อกบกำลังสอยมะพร้าว
ไม่ ใช่มี 100
ครับ
พี่ไม่ได้บ้าน
ต้นสูงอยู่เด้พี่น้องฮอดบ้านแล้วค่ะถึงบ้านแล้ว
ไม่นี่เอา
กำลังอยู่หลังบ้าน
ให้มิกกี้ดูเว้น
ผ่ามะพร้าว
เอาให้พี่ฟิล์มดูเว้น
ให้พี่ฟิล์มพี่น็อตดูโอเว่น
ใช
โอเว่น่จะขูดมะพร้าวให้แม่หนิงกิน
อย่าลืมให้พ่อพลพ่อว่าพ่อโกกับแม่ด้วย
ครับ
พี่เคยรู้ เคย รักแม่
รักแม่
แม่หนิง
ครับขอบคุณครับโอ้โห
พ่อกบ พ่อ พ่อพลพ่อว่า
ครับ
รักเองด้วย
รักตัวเองด้วย
ใช
รักแม่ห่นิงพ่อกบพ่อพลพี่ฟิล์มพี่น็อตพี่โน้ต
ใช่แม่ด้วย
แม่ด้วยมามี มาเด้อพี่น้องกินบักพร้าวสิพาพี่พาน้องเฮ็ดอันหวานสักคู นี่ให้น้องโอเว่น เป็นคนขูดมะพร้าวนี่นะคะ
ใช่หนูทำเก่งมาก
หนูทำเก่งมากๆ
ใช่ดู ทำหนูจะใกล้ทำ100
ครับทำให้ได้เยอะให้ได้100
ดู
อยู่หลังบ้านพี่น้องต้นบักพร้าว พากันกินข้าวอิ่มแล้วก็จะกินมะพร้าวแล้วก็จะออกไปนา สิไปขึ้นเอาบักขามกบเมืองสีเพิ่นก็สิไปไถนาหดมืออื่น
โอ้ยโน นี่อะไร
โอ้ยอันนี้เปลือกมันเอาไม่ได้ไหนๆอันนี้ไม่แม่กินเออนั่นแหละดึงออกครับ
จะกินอันนั้นด้วยเหรอ
อันนี้กินไม่ได้อ่ะ ต้องกินแต่เนื้อมัน
แค่
อร่อย
กินไว้เหรอ
ครับ
ดูทอดแบบตรงนี้นี่จะกินไว้จริงตรงนั้นให้เหรอ
ครับ
โอเค
เดี๋ยวให้พ่อกบผ่าแล้วเราก็เอาไปทิ้งขยะ หาถุงมาใส่ไปเท
ให้ทำตลาดทำตังเยอะๆให้ซื้อน้องแมวเหรอ
อยากได้แมวพี่น้อง เอาบักพร้าวไปขายได้เงินเยอะๆไปตลาดสิได้ไปซื้อน้องแมวเพิ่นว่า
ใช่
<laughs> โอเว่นชอบแมวเหรอ
ใช่ รู้ชอบพวก ทำแมวตาย
เออ เลี้ยงมันก็ต้องดูดีๆดีกว่ามันตายเนาะ หมดยังนะ
ยังไม่หมด
ได้เยอะไหมยกมาให้แม่ดูหน่อยดิ ยกให้ป้าป้านานาดูหน่อย โอ้โห มาครับ กินมะพร้าวกันครับป้าป้าบอกดิ ป้าป้าครับ กินมะพร้าวกับโอเว่นบอกสิ
Daddy, I'm eating coconut.
Coconut โอเค
Yes, I'm just doing so good. I'm gonna making that money.
อ่า เอา speak English.
โอ้ยเนาะ
Up to you
ทำไมเป็นแบบนี้โอ้โอ้
โอเว่น พอยัง
มันไม่พอมี
อืม
มีอยู่
อ่ะสวัสดีพี่น้องเลยแม่หนิงจะไปละ เดี๋ยวจะไปกินมะพร้าวแล้วเอาหันหน้ามาหากล้องนี้เร็ว
No.
อ่ะสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
เงยหน้าขึ้นยิ้ม bye bye โอเค